สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมปรารถนา ทองคงหาญ รหัสประจำตัวนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่หก หมู่เรียน หกสี่ทับสองหก เครื่องเอกไวโอลินค่ะ วันนี้นะคะจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับบันไดเสียงทาง Major แล้วก็ Minor ค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มเรียนจากโครงสร้างของบันไดเสียง Major ก่อนนะคะ บันไดเสียง Major นะคะ จะมีโน้ตทั้งหมด เจ็ด ตัวเรียงกันค่ะ ระยะห่างของแต่ละโน้ตนะคะ จะเป็นขั้นคู่เต็มเสียงจำนวน ห้า คู่ และอีก สอง คู่นะคะ จะเป็นจำนวนขั้นคู่ครึ่งเสียงค่ะ จำนวนขั้นคู่ครึ่งเสียงก็จะมีเสียงระหว่างเสียงที่สามกับเสียงที่สี่ แล้วก็เสียงที่เจ็ดกับเสียงที่แปดค่ะ นอกนั้นนะคะก็จะเป็นขั้นคู่เต็มเสียงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการยกตัวอย่างของโครงสร้างบันไดเสียง Major นะคะ เราจะเริ่มจากสเกล C ก่อนนะคะ ก็จะเป็น T D E F แบบนี้นะคะ โครงสร้างก็คือ คู่แรกก็จะห่างกันหนึ่งเซมิโทนหรือว่าหนึ่งเสียงนะคะ ต่อไปคู่ที่สองก็ห่างกันหนึ่งเสียง ต่อไปมีกับฟาห่างกันแค่ครึ่งเสียงนะคะ ฟากับซอนห่างกันหนึ่งเสียง ซอนกับลาก็ห่างกันหนึ่งเสียงนะคะ ลากับทีห่างกันหนึ่งเสียง ส่วนทีกับโดนะคะ ห่างกันแค่ครึ่งเสียงค่ะ นี่ก็คือจะเป็นหน้าตาของโครงสร้างบันไดเสียง Major นะคะ เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างอีกสเกลหนึ่งให้ดูนะคะ ก็คือสเกล D เราลองดูกันนะคะ เรกับมีห่างกันหนึ่งเสียง มีกับฟาก็ห่างกัน ถ้าต้องห่างกันหนึ่งเสียง ปกติมีกับฟาห่างกันแค่ครึ่งเสียง เมื่อเราต้องทำให้มันห่างกันหนึ่งเสียงนะคะ เราก็จะต้องใส่เป็นฟา sharp ลงไป แบบนี้ ต่อไปคู่สามกับเสียงที่สามกับเสียงที่สี่จะเป็นห่างกันครึ่งเสียง ก็เป็นซอนถูกแล้ว ต่อไปนะคะ ก็ห่างกันหนึ่งเสียงแบบนี้ ต่อไปลากับทีหนึ่งเสียงถูกต้อง ต่อมานะคะก็คือทีกับโด ปกติมันห่างกันแค่ครึ่งเสียงใช่ไหมคะ แต่ว่าในโครงสร้างจำเป็นต้องห่างกันหนึ่งเสียง เราก็ต้องใส่โด sharp เป็นโด sharp แบบนี้ ก็จะห่างกันหนึ่งเสียงแล้วค่ะ แล้วก็ต่อไปโด sharp กับเรห่างกันแค่ครึ่งเสียง นี่ก็จะเป็นหน้าตาของโครงสร้างบันไดเสียง Major ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการหาบันไดเสียง Major ทาง sharp ค่ะ เพราะว่าแต่ละสเกลนะคะจะมี sharp flat ไม่เท่ากันค่ะ เราจะเริ่มจากทาง sharp ก่อนนะคะ เราจะเริ่มที่สเกล C ปึ๊บ สเกล C นะคะ จะไม่มี sharp มีแฟลตเลยนะคะ เหมือนที่เรายกตัวอย่างของโครงสร้างไปเมื่อกี้ ต่อมานะคะ สเกลต่อมาให้เราให้เรานับเพิ่มขึ้นไป ห้า เสียงนะคะ ก็คือโด เร มี ฟา ซอน ก็จะได้สเกล G แบบนี้ อ่ะ สเกล G นะคะ จะมีหนึ่ง sharp ด้วยกันค่ะ ก็คือฟา sharp ต่อมานะคะ สเกล C เสร็จปุ๊บ G เสร็จปุ๊บก็นับไปอีก ห้า เสียงนะคะ ก็จะเป็นซอลลาทีโดเร ก็จะเป็นสเกล D สเกล D นะคะ มีอะไร sharp บ้าง ก็จะมีฟา sharp เหมือนสเกล G อ่ะ ตัวต่อไปจะเป็นอะไร sharp เราก็นับไปอีก ห้า เสียงเหมือนกันค่ะ ฟา ซอลลาทีโด ก็จะเป็น C sharp แบบนี้นะคะ ต่อไป สเกล D ปุ๊บ เร มี ฟา ซอล ลา ก็จะเป็นสเกล A นับอีก ห้า เสียงนะคะ แล้วก็เขียนเอา sharp ของสเกล G แล้วก็สเกล D ลงมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นับจากทางนี้ไปอีก ห้า เสียง โด เร มี ฟา ซอล แบบนี้ ลองทำกันต่อนะคะ ทุกคนได้ตามนี้กันหรือเปล่าคะ เราก็จะได้เท่ากับสเกล G เท่ากับหนึ่ง sharp สเกล D สอง sharp นะคะ สเกล A สาม sharp E สี่ sharp B ห้า sharp F sharp เท่ากับหก sharp แล้วก็ C sharp เท่ากับเจ็ด sharp ด้วยกันค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อกี้เราเรียนทาง sharp ไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเราจะเรียนทางแฟลตกันบ้างค่ะ เราก็จะเริ่มจากสเกล C เหมือนเดิม แบบนี้ สเกล C นะคะ ถ้าทาง sharp จะนับขึ้นไป ห้า ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าทางแฟลตจะนับขึ้นไปแค่ สี่ ค่ะ โดปุ๊บ โด เร มี ฟา ก็เท่ากับ F และสเกล F นะคะ ก็จะติดแฟลตอยู่หนึ่งตัวก็คือ T flat นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ F เสร็จปุ๊บ ก็จะเป็น B flat ทำไมถึงเป็น B flat ทำไมถึงไม่เป็น T ใช่ไหมคะ ก็ในเมื่อสเกล F นะคะ ติด B flat ไปแล้ว มันจะไม่มีทางมาเป็น T natural ได้ค่ะ ส่วน T flat นะคะ ก็จะติด สองตัวด้วยกันก็คือ T flat ปุ๊บ แล้วก็นับไปอีก สี่ T โด เร มี ก็จะเป็น มี flat แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองทำกันต่อดูนะคะ ทุกคนได้ตามนี้กันหรือเปล่าคะ อ่ะ ก็จะเท่ากับสเกล F มีทั้งหมด หนึ่ง flat สเกล B flat สอง สเกล E flat สาม สเกล A flat ก็เท่ากับ C flat สเกล D flat ก็เท่ากับ ห้า flat สเกล G flat ก็เท่ากับ หก แฟลต แล้วก็สเกล C flat ก็จะเท่ากับ เจ็ด แฟลต นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเครื่องหมายประจำกุญแจเสียงหรือว่า key signature นะคะ จะเป็นชุดของเครื่องหมาย sharp หรือว่า flat นะคะ ที่เราจะเห็นที่มันอยู่ตอนต้นบทเพลงต่อจากกุญแจนะคะ แต่ว่าจะอยู่ข้างหน้าของ time signature นะคะ จะเอาไว้บันทึกกุญแจว่าเพลงนี้มันอยู่ในคีย์อะไรนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นเครื่องหมายชุดเครื่องหมายของ sharp นะคะ ก็จะมีวิธีดูง่ายๆค่ะ ก็คือให้ดูตัวสุดท้ายของเครื่องหมายประจำกุญแจนะคะ จะเป็นตัวโน้ตเดียวกับตัวที่เจ็ดเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูที่ตัวสุดท้ายนะคะ แล้วก็ให้บวกเพิ่มขึ้นไปอีกครึ่งเสียงนะคะ เราก็จะรู้ว่าโน้ตนั้นอยู่ที่คีย์อะไรนะคะ อันนี้เป็นฟา sharp ใช่ไหมคะ บวกขึ้นไปอีกครึ่งเสียงก็เท่ากับ G อ่ะ เราก็จะรู้ได้เลยว่าอันนี้เป็น G major scale นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ลองดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ต่อมาให้ดูโน้ตตัวสุดท้าย อันนี้เป็นตัวซอล sharp บวกขึ้นไปอีกครึ่งเสียงก็จะเป็นลา sharp หรือว่า A เอ้ยขออภัยค่ะ เป็น A นะคะ ก็จะได้รู้ได้ว่าเป็น A major scale แบบนี้ค่ะ อ่ะ คราวนี้นะคะ เรามาดูทางแฟลตกันบ้างค่ะ ถ้าทางแฟลตนะคะ เราจะให้ดูตรงตัวรองสุดท้ายค่ะ ตัวรองสุดท้ายนะคะ ไม่ต้องบวก ไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยนะคะ แค่ดูตัวรองสุดท้ายเราก็จะรู้ได้เลยว่ามันอยู่คีย์อะไรนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เป็น E flat ก็จะรู้ได้เลยว่าเป็น key E flat major แบบนี้ค่ะ อ่ะ คราวนี้เราลองมาดูอีกอันหนึ่งนะคะ ตัวรองสุดท้ายก็คือตัว D เราก็จะรู้ได้เลยว่าอันนี้เป็น D flat major แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างกุญแจ major แล้วก็ minor นะคะ ก็คือเราจะเริ่มจาก สเกล C ก่อนนะคะ สเกล C ถ้าเป็น minor นะคะ ให้เรานับไปอีกหกเสียงก็คือ โด เร มี ฟา ซอล ลา อ่ะ ลา ก็คือ A นะคะ ก็จะได้เป็น A minor มันก็จะมีซิก เอ่อ key signature เหมือนกับ major เลยค่ะ ก็คือจะไม่มีติด sharp ติด flat ของ key C นะคะ ต่อมา key G นะคะ อ่ะ ก็ให้นับไปอีกหก ก็จะได้กับให้เท่ากับ E minor ก็จะมีหนึ่ง sharp ก็คือ ฟา sharp แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นประเภทของบันไดเสียง minor นะคะ ก็จะมีแบ่งด้วยกันสามประเภทก็คือ relative key harmonic แล้วก็ melodic minor นะคะ เราจะมาดูที่ relative key นะคะ relative key ก็คือคีย์จริงๆของสเกลนั้นๆ มันก็จะไม่มี sharp ไม่มี flat เพราะเราเราเลือกสเกล A minor มานะคะ ที่เหมือนกับ C major ก็คือไม่มีติด sharp ติด flat ต่อมา harmonic นะคะ harmonic นะคะจะเพิ่มตัวที่เจ็ดไปครึ่งเสียงนะคะ ก็คือเพิ่มให้สูงขึ้นแล้วก็จะใส่ sharp ลงไป ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงเลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือลาทีโดเรมีฟาซอล sharp ลาซอล sharp ฟามีเรโดทีลาแบบนี้ค่ะ ต่อไป Melodic Minor Scale นะคะ เราก็จะเพิ่มตัวที่ หก กับตัวที่ เจ็ด ขึ้นครึ่งเสียงโดยการใส่ sharp ลงไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่า Melodic นะคะ ก็จะใส่แค่ขาขึ้นนะคะ ขาลงเราก็จะกลับมาเป็นตัวโน้ตปกติของคีย์ค่ะ ก็จะเป็น ลา ที โด เร มี ฟา sharp ซอล sharp ลา แล้วก็ซอลธรรมดา ซอล natural นะคะ ซอล ฟา มี เร โด ที ลา แบบนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาของเรื่องบันไดเสียง Major แล้วก็ Minor Scale นะคะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ